สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนสีคิ้วหนองหญ้าขาว องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าการอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มนุษย์มักมองข้ามและคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญไกลตัว
จนปัจจุบันเกิดผลกระทบภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย ที่ได้รับผลกระทบจากการไม่ดูแลรักษา
และพวกเราวันนี้จะมาแนะนำ สิบ ข้อดีของการอนุรักษ์ป่าไม้ เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นครับ
หนึ่ง ลดโลกร้อน ป่าไม้ถือเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการลดโลกร้อน ยิ่งโลกของเราถูกปกคลุมไปด้วยสีเขียวของต้นไม้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิของเราต่ำลงมากเท่านั้น และยังช่วยให้บรรยากาศที่มีปกคลุม จะมีไอน้ำในบรรยากาศมาก ดังนั้นป่าไม้ก็เป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้ฝนตกตามฤดูกาลอีกด้วยค่ะ สอง อนุรักษ์ดินและน้ำ ต้นไม้สูงใหญ่จะช่วยปกคลุมดิน และช่วยลดความรุนแรงของฝนที่ตกลงมาสู่พื้นดินได้ ช่วยดูดซับและกักเก็บน้ำเอาไว้ ส่วนใบไม้ก็จะทำหน้าที่ซับน้ำบนพื้นดิน และกักเก็บสะสมไว้ใต้ดิน ทำให้มีแหล่งน้ำใต้ดิน ค่อยๆระบายสู่แม่น้ำลำธาร เราจึงมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีค่ะ สาม เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่า ป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายสายพันธุ์ หากเราตัดไม้ทำลายป่า สัตว์ป่าก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย
สี่ เป็นแหล่งทางวิชาการ เนื่องด้วยป่าไม้เป็นแหล่งธรรมชาติชั้นเยี่ยมในการศึกษา หรือทำวิจัยต่างๆ เพราะป่าไม้ย่อมมีพืชพันธุ์นานาชนิดและสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ แต่ถ้าหากไม่มีป่าไม้หรือป่าไม้มีน้อย ก็อาจจะไม่สามารถค้นพบสายพันธุ์ของพืชหรือสัตว์ใหม่ๆได้ ห้า เป็นแหล่งป้องกันภัยทางธรรมชาติ ป่าไม้สามารถช่วยลดความรุนแรงของอุทกภัยได้จากการชะลอความเร็วของน้ำจากแนวป่าไม้ และช่วยลดความรุนแรงของพายุได้ หก เพิ่มปริมาณออกซิเจนในอากาศ การสังเคราะห์แสงของพืชจะใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และได้รับก๊าซออกซิเจน ดังนั้นหากมีป่าไม้ในปริมาณมาก ก็จะทำให้เกิดก๊าซออกซิเจนมากขึ้นไปด้วย นั่นทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์ใช้มากขึ้นไปอีกค่ะ
เจ็ด เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ป่าไม้ถือเป็นแหล่งที่สงบสุขร่มเย็นเพราะถูกปกคลุมไปด้วยป่าไม้ต้นใหญ่ แปด เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุกรรม ป่าไม้กว้างใหญ่ เป็นแหล่งที่พืชพันธุ์สัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ทำให้มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของสัตว์ เก้า สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เป็นภาพรวมของการที่ประเทศของเรา มีป่าไม้ปกคลุมให้ความร่มเย็นตลอดเวลาทำให้การใช้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นครับ สิบ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ได้รับจากป่าไม้ย่อมมีผลดีมากมายนำมาแปรรูปต่างๆ และส่งออกเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นครับ
ปัจจุบันป่าไม้ในประเทศไทยมีการลดลงอย่างมาก นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีอากาศร้อนและส่งผลเสียต่ออีกมากมาย
เช่น ทรัพยากรธรรมชาติไม่เพียงพอ
และถ้าเราสามารถอนุรักษ์ป่าไม้ได้อย่างสมบูรณ์แบบจะเกิดผลดีตามมามากมาย
และจะส่งผลทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้น
และจะส่งผลทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้น